สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ NEC รุ่น เอ็ม สามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ นี่คือ NEC เอ็ม สามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับสำหรับสเปคเจ้าโปรเจคเตอร์ NEC ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับ ช่องต่อทางด้านหลังก็ครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี แล้วก็ วี จี เอ มีถึง สอง ช่องนะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กแล้วก็มี HDMI นะครับ HDMI หนึ่ง ช่องนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ ลองฉายกลางวันกันเลยนะครับ กับจอ จี เอ็ม นะครับ เป็นจอสู้แสงนะครับนี่ครับฉายกลางวันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดเครื่องทดสอบทดลองกันเลยนะครับว่า NEC ตัวนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณผู้ชมครับมา มาลองกันเลยครับ หลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็กำลังเผาหัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีลำแสงนะครับ พุ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า NEC นะครับ สามพัน ลูเมนตัวนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับกำลังเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วครับโน่นแหละครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ ฉายกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับ เล่นไฟล์หนังไฟล์ภาพยนตร์กันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมโน่นแหละครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวหาไฟล์หนังนะครับ ไฟล์ภาพยนตร์ให้ทุกท่านนะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับ มาดูกันเลยครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เล่นไฟล์หนังไฟล์ภาพยนตร์นะครับ มาแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับได้บรรยากาศของการชมภาพยนตร์กลางแปลงในสมัยก่อนนะครับ มาดูลำแสงครับ นี่คือ NEC เอ็ม สามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ สามพัน ลูเมนนะครับ คุณผู้ชมครับ อือหือสุดยอดจริงๆครับตัวนี้คุณผู้ชมครับอ้าวเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับในการเล่นไฟล์ภาพยนตร์กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเล่นไฟล์หนังกันตัวที่ ผมเคยทดสอบนะครับให้ทุกท่าน ได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปทดสอบไฟล์หนังกันเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะไปกันเลยครับ มาแล้วครับ มาดูกันเลยนะครับภาพยนตร์อินเดียนี้ครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ฉายกลางวันนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับฉายกลางวันเลยนะครับแสงยังสว่างยังแจ่มจ้าขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับ
आयुध गौरव समर्पणम।
ดูครับ ฉายกลางวันเลยครับสำหรับเจ้า NEC ตัวนี้นะครับ ดูครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ นี่คือ NEC เอ็ม สามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ ฉายกลางวันครับ
करिकाल कट्टप्प शिक्षिता विशिष्ट सेना समूहम महाराज चरण वंदनम।
โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
उपविशः।
สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายนะครับในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ